สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Warm Healing Hub Hub ที่อยากจะให้คนกลับมารักตัวเองแบบไม่ทำร้ายผู้อื่นค่ะ เคยไหมคะ แค่ความคิดแย่ๆ แค่ความคิดเดียวเนี่ย ทำให้วันทั้งวันของเราเนี่ยกลายเป็นวันที่ไม่ดีไปเลย อืม แล้วถ้าความคิดเหล่านี้ ดันอยู่กับเราทุกวันล่ะคะ คุณคิดว่ามันจะหนักขนาดไหน อืม เราทุกคนนะคะ ล้วนมีความคิดลบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยมัน หรือไม่จัดการอะไรมันเลยเนี่ย กลายเป็นว่าความคิดลบเหล่านี้ค่ะ มันจะค่อยๆเริ่มกัดกินเรา กัดกินสุขภาพของเรา กัดกินจิตใจของเรา กัดกินร่างกายของเรา และความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่อยู่ในหัวเรานั่นเองอะค่ะ
จริงๆอะค่ะ สมองของเราอะถูกออกแบบให้จดจำเรื่องแย่ๆ เพราะมันช่วยทำให้เราเอาตัวรอดได้ในอดีต แต่ในปัจจุบันนะคะ ความคิดลบพวกเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราอีกแล้วเลย มันดันทำให้เราติดอยู่ในความทรงจำหรือความทุกข์ซ้ำๆต่างหาก
เวลาที่เราคิดลบอะค่ะ มันไม่ได้จบอยู่แค่ในหัวเราอย่างเดียวนะคะ มันยังแสดงออกมาทำให้เรากลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย อย่างเรื่องเล็กๆที่ไม่เคยเป็นปัญหาค่ะ มันอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ เพราะว่าเราคิดหรือตีความไปในแง่ลบเสมอ แล้วมันยังทำให้เราสุขภาพแย่ลงด้วยอะค่ะ เพราะว่าความคิดลบอะค่ะ มันทำให้เกิดความเครียดใช่ไหมคะ แล้วพอความเครียดสะสมเนี่ย กลายเป็นว่ามันส่งผลต่อร่างกาย ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ทำให้เรารู้สึกไม่มีแรง แล้วถ้ามันมากเกินไปเนี่ย กลายเป็นว่ามันอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวิตกกังวล หรือถึงขั้นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยทีเดียว และมันยังพาเราเนี่ยออกห่างไกลจากคนที่เรารักด้วย ซึ่งบางครั้งอะค่ะ มันอาจจะทำให้เราคิดว่าเขาไม่สนใจเราแล้ว เขาไม่ใส่ใจเราแล้วจริงๆ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นเพราะ ความคิดของเราเองหรือเปล่าที่เราคิด
และจินตนาการไปเอง
ความคิดลบอะค่ะ มันก็เหมือนแผล ที่เราไม่รักษาและปล่อยไว้ แล้วแผลบางแผลเนี่ย พอมันอักเสบใช่ไหมคะ มันก็จะค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ยทำให้เรารู้สึกหนักจนเราทนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเราสามารถหยุดมันได้นะคะ หยุดแผลนี้ไม่ให้ลาม ไม่ให้อักเสบ และทำให้แผลนี้ค่อยๆหายไปได้เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ง่ายๆนะคะ ในวันช่วงวันแรกๆค่ะ เราอาจจะต้องฝึกไปเรื่อยๆ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆฝึกอะค่ะ และเราเนี่ยจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยวิธีที่อยากจะแนะนำนะคะ มีสามขั้นตอนง่ายๆเลย อันแรกนะคะ ให้เราลองหยุดก่อน เมื่อเราเริ่มมีความคิดลบอะค่ะ ให้เราลองหยุด แล้วเราหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ถามตัวเองว่า สิ่งเนี้ยที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ย มันกำลังช่วยเราจริงหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังทำให้เราแย่ลง แค่หยุดลองถามตัวเองแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นการทำให้เราดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ขั้นตอนต่อมานะคะ คือการเปลี่ยน การเปลี่ยนเนี่ยคือการเปลี่ยนคำหรือแทนที่คำ อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนมันเป็น เรากำลังเรียนรู้กับมันอยู่ เรายังเรียนรู้กับมันอยู่ การไม่เคยทำหรือการทำไม่ได้เนี่ย เราอย่าเพิ่งคิดไปก่อนค่ะ ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ เราแค่กำลังเรียนรู้อยู่กับมันเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะถูกหรือจะผิด มันก็คือบทเรียนและทำให้เราเติบโต หรือว่าถ้าเราคิดว่า ฉันแย่จังเลย หรือคุณกำลังเบลมตัวเองอยู่ ให้พูดกับตัวเองค่ะว่า ฉันกำลังดีขึ้นทุกวัน ฉันกำลังเรียนรู้ และให้ตัวเองได้ดีขึ้นทุกวัน การเปลี่ยนคำพูดที่เราใช้พูดกับตัวเองค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ความคิดของเราเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปด้วย และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สามนะคะ คือการสร้างนิสัยใหม่ ให้เราลองยืนส่องกระจกค่ะ และย้ำพูดคำพูดกับตัวเองเพื่อสร้างพลังให้กับตัวเอง โดยพูดว่าฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรได้รับสิ่งดีๆ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรได้รับสิ่งดีๆ จริงๆ คำเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะดูเล็กๆน้อยๆ แต่มันช่วยฝึกสมอง ทำให้เรามองตัวเองในมุมที่ดีกว่าเดิม ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในวันเดียวนะคะ เราจะต้องเริ่มต้น และเริ่มฝึก ค่อยๆฝึกค่ะ ยิ่งคุณฝึกบ่อยๆเนี่ย คุณจะยิ่งรู้สึกว่า คุณไม่ได้ติดอยู่ในความคิดลบอีกต่อไป ความคิดลบไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ มันคือความคิดที่ผ่านเข้ามา แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเก็บไว้ หรือเราจะปล่อยผ่านไป คุณมีสิทธิ์เลือกมันค่ะ อย่าให้ความคิดลบเหล่านี้ มามีพลังหรืออำนาจเหนือกว่าคุณ เราสามารถเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นได้เสมอนะคะ
วันนี้ลองทำสิ่งง่ายๆดูค่ะ แค่ลองสังเกตความคิดลบที่เกิดขึ้น แล้วเลือกหนึ่งในความคิดนั้นที่คุณอยากจะลองเปลี่ยน และลองเปลี่ยนดูนะคะ คุณอาจจะได้เห็นมุมใหม่ในชีวิตที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อนก็ได้ค่ะ
ลองดูนะคะ บีหวังว่าสิ่งที่บีได้แชร์ไปเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ หรือถ้าอยาก แชร์หรืออยากพูดคุยในคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ บีก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ